สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเคยไหมว่า ทำไมบางคนทำบุญแล้วดูเหมือนได้รับผลดี แต่บางคนทำบุญมากมายแต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยทุกข์ พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงความจริงของบุญไว้อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงการถวายของ ไม่ใช่แค่การใส่บาตรหรือสร้างวัดวาอาราม แต่บุญแท้จริงแล้วคือพลังแห่งจิตที่เปลี่ยนชีวิตได้ วันนี้เราจะมาร่วมเดินทางไปค้นหาความหมายของบุญตามคำสอนของพระพุทธองค์ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าบุญเป็นสิ่งที่ทำให้ใจสว่าง เป็นพลังที่พาเราพ้นจากความมืดมนแห่งชีวิต บุญไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้เหมือนทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นเสมือนดวงไฟที่ค่อยๆจุดขึ้นภายในใจ เมื่อมีแสงสว่างแห่งบุญ ใจก็โปร่งเบา มีพลังที่จะฝ่าฟันความทุกข์ทั้งหลายได้ หลายคนเข้าใจว่าบุญคือการให้ทานเพียงอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า บุญเกิดจากการทำความดีในสามทางใหญ่ๆ คือการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา แต่ละหนทางล้วนเป็นประตูที่พาใจไปสู่ความสงบ และเมื่อใจสงบ ความสุขที่แท้จริงก็ปรากฏขึ้น การให้ทานนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณสิ่งที่ให้ แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาภายในจิต หากใจให้ด้วยความบริสุทธิ์ ปรารถนาดีต่อผู้อื่น แม้เพียงเศษอาหารเล็กน้อยก็เป็นบุญใหญ่ เพราะบุญเกิดจากเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่น เมื่อผู้อื่นอิ่มเอิบ ใจเราก็อิ่มเอิบตามไปด้วย ส่วนการรักษาศีล พระพุทธเจ้าสอนว่า ศีลคือการคุ้มครองใจ เมื่อเรางดเว้นจากการทำชั่ว จากการเบียดเบียน ใจก็ไม่ขุ่นมัว ความสงบก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ศีลจึงไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่คือเครื่องปลดล็อกให้ใจเบา ไม่ต้องหลบซ่อนไม่ต้องหวาดกลัว และที่ลึกซึ้งที่สุดคือการภาวนา การฝึกจิตให้รู้เท่าทันความคิดความรู้สึก เมื่อใจหยุดนิ่ง ใจจะพบความสงบที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก นั่นแหละคือบุญสูงสุด เพราะเป็นบุญที่เปลี่ยนแปลงจิตอย่างแท้จริง พาเราเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่าบุญไม่ใช่สิ่งที่ทำไว้เพื่อหวังผลภายนอก แต่เป็นการชำระใจให้ใสสะอาด เหมือนน้ำที่เคยขุ่นมัว เมื่อผ่านการกรองก็ใสจนสะท้อนแสง ใจเราก็เช่นกัน เมื่อบุญเกิดขึ้น ใจก็ใส มองโลกด้วยความเมตตา มีพลังแห่งความสุขที่แท้จริง บุญนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ค่อยๆส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิด หากเราอยู่ในความมืดนานๆ เราจะไม่เห็นทาง เดินไปข้างหน้าก็สะดุดล้ม ชีวิตก็เต็มไปด้วยความสับสน แต่เมื่อมีบุญ ใจเราก็เหมือนห้องที่เปิดไฟ ทุกสิ่งที่เคยคลุมเครือก็ชัดเจน เรารู้แล้วว่าอะไรควรทำ อะไรควรละ และเราก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง บุญก็เหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เราหยอดลงดิน แม้จะดูเล็กน้อยจนแทบไม่เห็นค่า แต่เมื่อรดน้ำด้วยความดี ดูแลด้วยเมตตา วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา ให้ผล และให้ความเย็นแก่คนรอบข้าง เช่นเดียวกัน การทำบุญแม้เพียงเล็กน้อย หากทำด้วยใจที่ใสสะอาด วันหนึ่งก็จะเติบโตเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ คุ้มครองทั้งตนเองและผู้อื่น อีกทั้งบุญยังเปรียบเหมือนเส้นทางที่เราเดิน หากเราเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินคมและหนามแหลม เท้าเราย่อมเจ็บปวด แต่ถ้าเราเลือกเดินบนเส้นทางแห่งบุญ ทางนั้นแม้จะยาวไกล แต่ก็เต็มไปด้วยความสว่างและความสงบ ทุกก้าวที่เดินคือความมั่นใจว่า เรากำลังเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่าบุญไม่เพียงแต่สร้างผลดีให้กับอนาคต แต่ยังเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน เพราะในขณะที่เรากำลังทำบุญ ใจเราก็อิ่มเอิบ มีความสุขทันทีที่ให้ ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ไกล ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่มันเกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ขณะที่เราเปิดใจทำดี และเมื่อบุญสะสมมากขึ้น ใจก็เหมือนบ่อน้ำที่ค่อยๆเต็มด้วยหยดน้ำใส จากหยดเล็กๆกลายเป็นสายธาร จากสายธารกลายเป็นแม่น้ำ สุดท้ายหล่อเลี้ยงทุกชีวิตที่อยู่รอบข้าง นี่คืออานุภาพของบุญที่พระพุทธองค์ตรัสสอน ว่าไม่ใช่เพียงทำให้เราดีขึ้น แต่ยังแผ่ขยายออกไปทำให้โลกดีขึ้นด้วย บุญนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เพียงการกระทำภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิต เพราะทุกครั้งที่เราทำบุญ ใจเราจะสั่นสะเทือนออกไปในทางที่ดี เกิดความอ่อนโยน เกิดความเมตตา และเกิดการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น สิ่งเหล่านี้คือพลังงานที่ละเอียดอ่อน แต่มีผลต่อทั้งชีวิตเราและผู้คนรอบข้าง บุญจึงไม่ใช่ของที่จับต้องได้ แต่เป็นสนามพลังที่แผ่ออกไป ใครเข้าใกล้ก็สัมผัสได้ เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่ได้บังคับให้ใครมาดม แต่เมื่อมีอยู่ ความหอมก็แผ่ซ่านออกไปเอง ใจที่มีบุญก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด ไม่จำเป็นต้องบอกใคร แต่ใครได้พบเจอก็สัมผัสถึงความเย็นความสบายใจที่แผ่ออกมาจากตัวเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญแท้คือการคลายความเห็นแก่ตัว เพราะทุกครั้งที่เราทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ เราได้ลดอัตตา ได้ลดความอยาก และได้ฝึกใจให้ว่าง บุญที่แท้จริงจึงไม่ใช่สิ่งที่เพิ่ม แต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆลบสิ่งเศร้าหมองออกไปจากใจ เหมือนการเช็ดกระจกที่มีฝุ่นจนขุ่นมัว ยิ่งเช็ดมากเท่าไหร่ ความใสก็ปรากฏชัดมากขึ้นเท่านั้น บุญยังเป็นเหมือนเสียงสะท้อนของจิต หากเราส่งเสียงออกไปด้วยความเมตตา เสียงสะท้อนกลับมาก็เป็นความสุข หากเราส่งออกไปด้วยความโกรธหรือความโลภ สิ่งที่สะท้อนกลับมาก็คือความทุกข์ พระพุทธองค์จึงชี้ให้เห็นว่าการทำบุญไม่ใช่เพียงเพื่อโลกภายนอก แต่คือการปรับสมดุลของใจ เพื่อให้เสียงสะท้อนที่กลับมาคือความสงบเย็น และเมื่อบุญมากพอใจก็จะเข้าถึงสภาวะที่ไม่หวั่นไหวต่อโลก เพราะโลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เต็มไปด้วยสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่บุญทำให้ใจเหมือนภูเขาหินใหญ่ที่ตั้งมั่น ลมพัดก็ไม่หวั่น ฝนตกก็ไม่สั่น แดดร้อนก็ไม่แปรปรวน เพราะฐานรากแห่งบุญได้ฝังลึกอยู่ในใจแล้ว บุญนั้น หากเราเข้าใจอย่างแท้จริง จะเห็นว่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอทำในวัด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอพิธีกรรมใหญ่โต แต่บุญเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เรายิ้มให้ผู้อื่นด้วยใจจริง ทุกครั้งที่เราให้อภัยแทนการโกรธต่อ ทุกครั้งที่เราตั้งใจทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความซื่อสัตย์และเมตตา ในนาทีนั้นเองบุญได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อชีวิตพบกับปัญหา บุญที่เราสะสมไว้นี่เองคือพลังงานที่ทำให้ใจไม่ล้มลงง่ายๆ คนที่มีบุญจะไม่ใช่คนที่ไม่เจอทุกข์ แต่จะเป็นคนที่มีใจเข้มแข็งและสงบเมื่อเผชิญทุกข์ เหมือนเรามีเสบียงไว้ใช้ยามเดินทางไกล แม้ทางจะยากลำบาก แต่ก็ไม่อดอยาก และยังมีแรงก้าวต่อไป การมีบุญจึงเหมือนมีเครื่องกรองใจ เพราะเมื่อโลกภายนอกเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ความวุ่นวาย ความกดดัน บุญทำให้ใจเราไม่ดูดเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาจนขุ่นมัว แต่กลับมองเห็นด้วยความเข้าใจ และสามารถแปรเปลี่ยนประสบการณ์ที่เจ็บปวดให้กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต ในความสัมพันธ์กับผู้คน บุญเปลี่ยนการมองโลกจากการเอาเปรียบเป็นการแบ่งปัน จากการถือโทษเป็นการให้อภัย จากความเห็นแก่ตัวเป็นความเสียสละ และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ โลกภายนอกก็ค่อยๆเปลี่ยนตาม คนรอบตัวเราก็ได้รับแสงบุญจากใจเราโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น บุญตามคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพียงสะพานพาเราไปสู่อนาคตที่ดี แต่คือสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันของเราสงบ มีพลัง และมีความหมายมากขึ้นทุกวัน ใครที่เข้าใจเรื่องนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเราจะมองโลกด้วยดวงตาแห่งเมตตา และใช้ใจที่เต็มไปด้วยบุญเดินต่อไปอย่างมั่นคง แท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสะสม เพิ่มเข้าไปในชีวิตเหมือนข้าวของเครื่องใช้ บุญไม่ใช่ถ้วยน้ำที่คอยเติมจนเต็ม แต่บุญคือการทำให้สิ่งเศร้าหมองในใจค่อยๆจางหายไป ยิ่งเราทำบุญ ใจก็ยิ่งใสสะอาด ยิ่งเราละความโลภความโกรธความหลง ใจก็ยิ่งเบา และนั่นแหละคือบุญที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าบุญไม่ใช่สิ่งที่มีรูป แต่เป็นสิ่งที่มีผล ไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เพราะบุญคือการคลายจากพันธนาการของตัณหา ยิ่งเรามีบุญมาก ใจเรายิ่งเป็นอิสระมาก และความเป็นอิสระนี้เองที่เรียกว่าความสุข ถ้าจะเปรียบใจที่ไม่มีบุญก็เหมือนดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง แม้จันทร์จะสว่างเพียงใด เมื่อเมฆบดบัง แสงนั้นก็ไม่อาจส่องลงมา แต่เมื่อบุญเกิดขึ้น ก็เหมือนสายลมที่พัดเมฆออกไป ดวงจันทร์ที่แท้จริงก็ปรากฏชัด ใจที่เต็มไปด้วยบุญก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้สร้างแสงใหม่ แต่เปิดเผยความสว่างที่มีอยู่แล้วในใจ บุญจึงไม่ใช่การมีเพิ่ม แต่เป็นการลดละ ลดสิ่งที่ฉุดรั้ง และสิ่งที่พันธนาการ เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดไป ใจจึงใสสว่างโดยธรรมชาติ และในสภาวะนั้นเอง ความสุขอันบริสุทธิ์ก็ปรากฏ ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใด ความสุขที่ไม่มีวันพรากจาก ดังนั้น ผู้ที่เข้าใจบุญตามที่พระพุทธเจ้าสอน จะไม่ยึดบุญเป็นเพียงการนับจำนวนหรือหวังผลตอบแทน แต่จะเห็นบุญเป็นเส้นทางแห่งการชำระจิต เป็นการเดินกลับเข้าสู่ธรรมชาติที่ใสสะอาดของใจ ทุกลมหายใจที่เราทำดี ทุกความคิดที่เราไม่เบียดเบียน ทุกเจตนาที่บริสุทธิ์ ก็คือการคืนความใสให้กับใจทีละน้อย จนวันหนึ่ง ใจทั้งดวงกลายเป็นกระจกใสที่สะท้อนความจริงของธรรมะอย่างสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าบุญเป็นสิ่งเกื้อหนุน เป็นเสบียงระหว่างทาง เปรียบเสมือนสะพานที่ช่วยให้เราข้ามจากฝั่งแห่งความมืดไปสู่ฝั่งแห่งความสว่าง แต่เมื่อถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบกสะพานติดตัวไป เพราะสะพานมีไว้เพื่อก้าวข้าม ไม่ใช่เพื่อยึดถือ นี่คือปริศนาธรรมที่ลึกซึ้ง เพราะบุญแม้จะยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเรายึดติดว่าบุญคือเป้าหมายสูงสุด ใจก็ยังถูกกักไว้ในความยึดมั่น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า แม้บุญก็ยังเป็นเครื่องปรุงแต่ง สังขาร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป มิใช่สิ่งเที่ยงแท้ บุญทำหน้าที่เหมือนน้ำฝนที่ชะล้างดินโคลน ทำให้แผ่นดินสะอาด แต่เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่น้ำฝน หากคือแผ่นดินที่สะอาดแล้ว บุญทำหน้าที่เหมือนยารักษาโรค แต่เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่ยา หากคือความหายจากโรค บุญทำให้ใจเบา ใจใส แต่สิ่งที่อยู่เหนือบุญคือ ปัญญาที่เห็นความจริงตามที่เป็น เพราะเมื่อปัญญาเกิดขึ้น ใจจะรู้ว่า แม้บุญก็ไม่ใช่สิ่งถาวร แม้บุญก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดมั่น แต่บุญคือสิ่งที่พาเราไปใกล้ความจริง ใกล้ความว่าง ใกล้การหลุดพ้น ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทำบุญด้วยปัญญา ไม่ใช่ทำเพราะหวังผล ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้สิ่งตอบแทน แต่ทำเพราะเข้าใจว่าบุญคือเครื่องชำระใจ และเมื่อใจชำระใสสะอาด ปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิด บุญก็ไม่ใช่เพียงการสะสมอีกต่อไป แต่เป็นการปล่อยวางอย่างแท้จริง และในที่สุด ผู้ที่เดินตามทางบุญจนถึงที่สุด จะก้าวข้ามบุญไปสู่สิ่งที่เหนือบุญ คือสภาวะแห่งความหลุดพ้น ความสงบที่ไม่หวั่นไหว ความสุขที่ไม่เกิดดับ สิ่งนั้นแหละที่พระพุทธองค์เรียกว่านิพพาน แท้จริงแล้ว บุญไม่ได้อยู่ที่วัดเท่านั้น ไม่ได้อยู่ในพิธีใหญ่โต ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ต้องใช้ทรัพย์สินมากมาย แต่บุญอยู่ที่ใจเรา อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออก อยู่ในทุกความคิดที่เลือกจะเมตตาแทนโกรธ ให้อภัยแทนการจองเวร และสงบแทนการหวั่นไหว เพราะทุกครั้งที่ใจเราเบียดเบียนน้อยลง นั่นคือบุญ ทุกครั้งที่ใจเราหยุดความคิดร้าย นั่นคือบุญ ทุกครั้งที่เราไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ แต่เลือกที่จะอ่อนโยน นั่นคือบุญ บุญจึงไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอเวลาที่พร้อม แต่เกิดขึ้นได้ในวินาทีนี้ ถ้าใจเราตื่นรู้ พระพุทธเจ้าสอนว่าบุญเริ่มต้นที่เจตนา หากเจตนาเราบริสุทธิ์ แม้การกระทำเพียงเล็กน้อยก็มีผลใหญ่หลวง และในทางกลับกัน หากเจตนาเราขุ่นมัว แม้การกระทำที่ดูใหญ่โตภายนอกก็อาจไร้ค่า เพราะบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ให้ แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ให้ ดังนั้น แท้จริงแล้วบุญอยู่ที่การ กลับมาเห็นใจของเรา ใจที่ใส ใจที่ว่าง ใจที่อ่อนโยน ใจที่รู้เท่าทัน ใจนั้นเองคือแหล่งกำเนิดของบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร ถ้าใจเรามีสติ มีเมตตา มีปัญญา บุญก็เกิดขึ้นเสมอ และเมื่อเรารู้จักหันกลับมามองใจ เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว บุญไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหานอกตัว บุญอยู่ในตัวเราตลอดเวลา เพียงแต่เราจะเปิดใจให้มันเป็นประกายหรือไม่เท่านั้นเอง ลองพิจารณาดูเถิด เมื่อใจเราเต็มไปด้วยบุญ โลกทั้งโลกก็เปลี่ยนไปในสายตาเรา เรื่องเล็กน้อยที่เคยทำให้โกรธ ก็กลายเป็นเรื่องเล็กจนยิ้มได้ คำพูดที่เคยแทงใจ ก็กลายเป็นเพียงเสียงที่พัดผ่าน ความทุกข์ที่เคยรู้สึกหนักหน่วง ก็กลับกลายเป็นครูผู้สอนที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เพราะบุญไม่เพียงเปลี่ยนสิ่งรอบตัว แต่บุญเปลี่ยน วิธีที่เราเห็นโลก และเมื่อการมองโลกเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยน ใจที่มีบุญจะไม่วิ่งหาความสุขจากสิ่งภายนอก แต่กลับพบความสุขที่เรียบง่ายในปัจจุบัน แค่ได้หายใจอย่างสงบ แค่ได้เห็นคนอื่นยิ้ม แค่ได้ช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ใจก็เต็มอิ่ม อิ่มลึกๆจนไม่ต้องไขว่คว้า นี่คือความสุขที่มั่นคงและแท้จริง และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือ เมื่อใจเรามีบุญ คนรอบตัวเราก็รับรู้ได้ เหมือนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ไม่จำเป็นต้องประกาศตนว่า หอม แต่ผู้ที่อยู่ใกล้ก็สัมผัสได้เอง ใจที่มีบุญก็เช่นเดียวกัน จะส่งพลังแห่งความสงบและเมตตาออกไปโดยไม่ต้องบังคับ และสิ่งนี้เองที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตเราและชีวิตผู้คนรอบข้าง ดังนั้น หากวันนี้เราต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่จำเป็นต้องรอเวลา ไม่จำเป็นต้องรอใคร เพียงแค่หันกลับมามองใจ และเริ่มทำให้ใจเต็มไปด้วยบุญ ทีละเล็กทีละน้อย ทุกวัน ทุกลมหายใจ วันหนึ่งเราจะเห็นเองว่า ชีวิตทั้งชีวิตได้เปลี่ยนไปสู่ความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อเราฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับบุญ สิ่งหนึ่งที่ควรอย่างรู้ให้ลึกคือ บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอผลในภพหน้าเพียงอย่างเดียว แต่บุญเป็นพลังงานที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานได้ในปัจจุบันขณะ เพราะทุกการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาบริสุทธิ์ จะสะท้อนกลับมาที่จิต ทำให้จิตใจสงบ มีความสุข มีความมั่นคง บุญที่พระองค์ทรงสอนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่คือการฝึกให้เรามีความเข้าใจในเหตุและผล ฝึกให้เรารู้จักละความเห็นแก่ตัว รู้จักการเสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น และรู้จักสร้างคุณค่าในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เมื่อบุญเกิดขึ้น จิตใจก็จะสว่างขึ้น ความโลภความโกรธความหลงจะค่อยๆเบาบางลง เหมือนแสงสว่างที่ไล่ความมืดออกไป บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในมือเรา อยู่ในการกระทำของเรา อยู่ในความคิดและเจตนาของเราในทุกลมหายใจ และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความสุขหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครหยิบยื่นมาให้เรา แต่เป็นผลแห่งการกระทำที่เราสั่งสมไว้ นี่คือความจริงอันลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดเผย ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังมองหาความสงบใจ กำลังมองหาความสุขที่ยั่งยืน คำสอนเรื่องบุญนี้เองคือกุญแจ คือสะพาน ที่จะพาเราเดินไปสู่ความสุขอันแท้จริง ความสุขที่ไม่หวั่นไหวไปตามโลก ความสุขที่ตั้งอยู่บนความจริงของธรรม และในช่วงสรุปต่อไปนี้ เราจะมองให้ชัดว่า ทำไมบุญจึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง และเราจะนำคำสอนนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเรามีทั้งความสงบ ความสุข และความเบิกบาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อเรามองย้อนกลับมาจะเห็นว่าทุกคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยไกลตัวเราเลย โดยเฉพาะเรื่องบุญ พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราครอบครอง แต่อยู่ที่สิ่งที่เราสั่งสมทางใจ อยู่ที่ความดีที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ อยู่ที่การปล่อยวางสิ่งที่ถ่วงจิต แล้วเติมเต็มด้วยความเมตตา บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาที่วัดใหญ่ ไม่ใช่เพียงการถวายของมากมาย แต่เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากรอยยิ้มที่จริงใจ คำพูดที่สร้างกำลังใจ การช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน และการให้อภัยด้วยหัวใจอ่อนโยน เพราะทุกการกระทำเช่นนี้ ล้วนเป็นบุญ และบุญนี้เองที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริง เปลี่ยนจากความวุ่นวายสู่ความสงบ จากความกังวลสู่ความมั่นคง จากความว่างเปล่าสู่ความอิ่มเอมในหัวใจ ดังนั้น หากวันนี้คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากปลดล็อกความทุกข์ที่กดทับใจมานาน ขอเพียงคุณหันมาสร้างบุญด้วยความเข้าใจ ด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ คุณจะเห็นหนทางใหม่ เห็นชีวิตใหม่ และพบความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน บุญคือพลังเปลี่ยนชีวิต และพระพุทธเจ้าทรงมอบกุญแจดอกนี้ไว้กับเราแล้ว เหลือเพียงเราจะหยิบมันขึ้นมาใช้หรือไม่ หากคุณเลือกที่จะใช้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บุญไม่ใช่เรื่องไกล แต่คือพลังที่เปลี่ยนใจและเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์ในใจตัวเอง